ถ่ายมันเครื่องเก่าทิ้งครับ น้ำเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนออกเดี๋ยวเปลี่ยนหม้อน้ำใหม่ พวกนี้แน่นแล้วนะ แน่นแล้วแน่นแล้วหมดแล้วอันนี้แน่นแล้วไอ้พวกนี้แน่นหมดแล้ว นี่ท่อไอ้นั้นมัน ตรงนี้จะล็อกแน่นแล้วนะแน่นแล้วนี่ เดี๋ยวถ่ายมันเครื่องทิ้งครับ หม้อน้ำเดี๋ยวเปลี่ยนใหม่ เป็นหม้อน้ำใหม่ด้วย โอ้ หนึ่งแปดหนึ่งสวยสวยสวย ช่างออดช่างแอร์หรือเปล่า แปดหนึ่งหนึ่งแปดหนึ่งออตออโตแอร์ครับ ถ่ายมันเครื่องนะ ต่อค่าแรงมีเรื่องแน่อยู่ของรถ ไม่มีงานครับเข้าแต่ร้านยาง ไม่ว่ากัน ถ่ายมันเครื่องก่อน ถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนกรองใหม่ทุกครั้งครับ รอบนี้เดี๋ยวค่อยถอดอีกรอบนะยังไม่ได้ใส่ เดี๋ยวเปลี่ยนหม้อน้ำก่อน เปลี่ยนกรองแล้วครับ กรองใหม่ทุกครั้ง น้ำมันเหลือน้อยครับเหลือสามลิตรก็ไม่น้อยเท่าไหร่วะเหลือเยอะเหมือนกัน น้ำมันเนี่ยสภาพดูไม่ได้เลย โอ้ยปล่อยไว้นานได้เจ้าของรถ มันไม่ไหวครับน้ำมัน เออ เนี่ยตัวนี้นะขาวจริงด้วยเราก็ไม่ได้ดูกันก่อน โอ้เดี๋ยวดูให้มันชัดๆหน่อย นี่เห็นไหมขาวจั๊วะเลยตรงนี้น้ำมันเข้าเนี่ยเห็นไหม เออขาวได้ เนี่ยตรงนี้นะขาวเห็นไหม มีคราบน้ำอยู่เลย เราดูไม่ละเอียดมันก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ดูที่มันชัดๆนะ มองไม่เห็นเนี่ย หน้าไฟดีกว่า นี่นะเห็นไหมขาวจั๊วะเลยขาวตรงนี้แหละ มีคราบน้ำอยู่ครับ นี่ นี่ชัดเลยครับเห็นไหมเนี่ยคราบน้ำตรงนี้นะ เออฝาน้ำมันเครื่องมีคราบน้ำอยู่ไอนะ ขาวๆอยู่ แสดงว่าเข้าไปแล้วครับ โอ เคครับเปลี่ยนมันเครื่องเป็นกรองใหม่ทุกครั้งครับ มันไหลหมดก่อน ให้มันไหลหมด กรองใหม่กรองใหม่ทุกครั้ง กรองยี่ห้อนี้ใช้ได้อยู่ผ่านอยู่ Power S ใช้ดี ยางไม่เคยรั่วครับใช้มาหลายปีแล้วเป็นสิบกว่าปีแล้ว ใช้ดีครับ Power S ใช้ดีครับสิบกว่าปีแล้ว เวลาขึ้นเครื่องเอาตัวนี้ใส่ตัวนี้นะรองเนี่ย แจ๋วเลยครับรองนี้นะ รองอย่างเงี้ย ขึ้นท้องอ่างแจ๋วเลยครับเอายางเนี่ย ไม่หล่นด้วยโอ้แจ๋วครับ ใช้งานได้ดี หาเจอแบบฟลุกๆ เราจะถอดขานี้ออกถอดนี้ออกเดี๋ยวถอดหม้อน้ำออก มีน็อตอยู่สองตัวต้องถอดครับ ถอดไฟหน้าข้างนู้นออกด้วยนะมันจะทำงานง่ายมากเลย วันหลังอย่าไปนี่ครับถอดกันชนแล้วถอดไฟหน้าออก ทำให้ทำงานสะดวกมากครับง่ายๆเอง เป็นมันเครื่องเป็นกรองครับ